บทที่ 4684 กระบวนการตรวจสอบความปลอดภัยสำหรับสัมภาระเช็คอินที่สนามบินไม่เหมือนกับกระบวนการตรวจสอบความปลอดภัยสำหรับสัมภาระถือขึ้นเครื่อง สัมภาระที่ถือขึ้นเครื่องจะดำเนินการโดยผู้เข้าพักผ่านจุดตรวจความปลอดภัย ในขณะที่สัมภาระที่โหลดใต้ท้องเครื่องจะถูกส่งไปยังสถานที่พิเศษเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยผ่านสายพานลำเลียงหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนการเช็คอินและเช็คอิน ในเวลานี้หม่าหลานไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หลังจากที่เธอตรวจสอบกระเป๋าเดินทางทั้งสองใบแล้ว เธอหยิบ boarding pass และเดินไปที่จุดตรวจรักษาความปลอดภัย และผู้หญิงที่เฝ้าดูเธออยู่ใกล้ๆเมื่อเห็นเธอเช็คอินและกระเป๋าเดินทางของเธอถูกส่งไปโดยสายพานลำเลียง ก็โล่งใจและลุกขึ้นทันทีและเดินออกจากสนามบิน หม่าหลานอุ้มแอร์เมสของเธอไปที่ช่องตรวจสอบความปลอดภัย VIP อย่างสบายๆและมีความสุขกับการบริการที่อบอุ่นของพนักงานทันทีหลังจากแสดง boarding pass ชั้นหนึ่ง ขณะที่คนอื่นๆยังคงเข้าคิวรอจุดตรวจความปลอดภัย หม่าหลานก็เสร็จสิ้นการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงพบห้องรับรองชั้นหนึ่งในบริเวณใกล้เคียงเพื่อพักผ่อน ในเวลาเดียวกันกระเป๋าเดินทางสองใบที่เธอเช็คอินก็เข้าคิวเพื่อผ่านเครื่องตรวจความปลอดภัยที่สนามบินทีละใบ ในระหว่างขั้นตอนนี้หากไม่พบสิ่งผิดปกติเที่ยวบินที่ผู้โดยสารจะถูกปล่อยโดยตรงเมื่อพบความผิดปกติใดๆในกระเป๋าเดินทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบชายแดนของศุลกากรจะเปิดกระเป๋าเพื่อตรวจสอบทันที โดยทั่วไปแล้วของเถื่อนที่ถูกซ่อนไว้อย่างดีโดยพื้นฐานแล้วถูกปกปิดไว้อย่างดี นอกจากนี้ความเสี่ยงในการออกนอกประเทศยังน้อยกว่าการเข้าประเทศมาก ดังนั้นลิงก์นี้จะค่อนข้างผ่อนคลายและอาชญากรอย่างน้อยก็มี 50 โอกาสชนะเปอร์เซ็นต์คุณสามารถผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยทางออกได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามการตรวจความปลอดภัยการเข้าประเทศหลังลงจอดจะเข้มงวดกว่ามาก เนื่องจากหลายประเทศและภูมิภาคมีมาตรฐานการเข้าประเทศที่เข้มงวด และบางประเทศไม่อนุญาตให้ผลไม้สดใดๆแม้ว่าผลไม้ที่นำโดยผู้โดยสารบนเครื่องบินจะไม่รับประทานและเหลือ เมื่อลงจอดหากพบแอปเปิลโดยการตรวจสอบชายแดน จะถูกปรับหนัก ดังนั้นการทดสอบที่ใหญ่ที่สุดจึงอยู่ที่ลิงก์รายการ ในลิงก์นี้โอกาสในการชนะจะลดลงเหลือเพียงประมาณ 30% เมื่อรวมกับ 50% ในระยะแรกอัตราการผ่านโดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ 15% เป็นเพราะอัตราความสำเร็จต่ำมากที่ราคาของของเถื่อนชนิดใหม่นี้ในเอเชียตะวันออกมีราคาสูงอย่างน่าประหลาดใจราคาต่อกรัมสูงถึงกว่า 2,000 เหรียญสหรัฐเป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะสำหรับมหาเศรษฐี ตราบใดที่หม่าหลานสามารถลงจอดบนเกาะฮ่องกงได้สำเร็จในครั้งนี้และผ่านการตรวจสอบชายแดนของเถื่อนที่เธอถืออยู่จะมีมูลค่ามากกว่า10 ล้านเหรียญสหรัฐ ในเวลานี้หม่าหลานนั่งอยู่ในเล้าสุดหรูระดับ First Class ดื่มกาแฟขณะถ่ายรูปและโพสต์กลุ่มเพื่อน ข้อความประกอบของเธออ่านว่าฉันกำลังจะออกเดินทางไปประเทศบ้านเกิดของฉันและฉันยังลังเลอยู่บ้างเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของเพื่อนฉันได้รับการดูแลโดยกัลฟ์สตรีม หลังจากแก้ไขแวดวงเพื่อนแล้วเธอไม่ลืมที่จะพูดถึงเย่เชนเซี่ยวจุรันและเซี่ยวฉางกุลโดยเฉพาะหลังจากโพสต์ในโมเมนต์เธอก็ส่งวิดีโอคอลหาเซี่ยวจุรันโดยไม่ตั้งใจ ในเวลานี้เย่เชนและเซี่ยวจูรันได้ขับรถออกจากนิวยอร์กและเริ่มกลับไปที่โปรวิเดนซ์ เซี่ยวจูรันซึ่งนั่งอยู่ในนักบินร่วมเชื่อมต่อกับข้อความวิดีโอที่แม่ของเขาส่งมาและถามว่าแม่คุณขึ้นเครื่องบินแล้วหรือยัง ยังเลยหม่าหลานพูดด้วยรอยยิ้มฉันอาจจะต้องรอสักครู่เพื่อขึ้นเครื่องบินฉันอยู่ในห้องรับรองผู้โดยสารชั้นหนึ่ง เซี่ยวจูรันเตือนว่าจากนั้นคุณต้องใส่ใจกับเวลาและอย่าส่งผลกระทบต่อการขึ้นเครื่องการขึ้นเครื่องจะเริ่มครึ่งชั่วโมงก่อนเวลาออกเดินทางไปก่อนเวลาเพื่อช่วยตัวคุณเองจากการเร่งรีบในภายหลัง หม่าลานพูดอย่างดูถูกตัดสิกลัวอะไรฉันเป็นผู้โดยสารชั้นหนึ่งที่โดดเด่นถ้าฉันไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเขาจะไม่กล้าขึ้นเครื่องถ้าฉันให้ความกล้าหาญแก่เขานอกจากนี้ พวกเขาจะเรียกชื่อฉันทางวิทยุในเวลานั้นแน่นอนเตือนฉันให้ขึ้นเครื่องบินมันจะไม่สายเกินไปที่จะออกเดินทางในเวลานั้น เซียวฉูหรานพูดอย่างช่วยไม่ได้ท่านแม่สามารถแก้ไขได้อย่างมีระเบียบล่วงหน้า10 หรือ 20 นาทีแล้วจะไปรบกวนคนอื่นทำไม หม่าหลานพึมพำสาวโง่เราใช้เงินจำนวนนี้กับตั๋วรู้ไหมไม่อย่างนั้นทำไมตั๋วของเราถึงแพงกว่าคนอื่นหลายเท่าไม่เป็นไรที่จะทำให้เขาเดือดร้อน บทที่ 4685 เซี่ยวจูรันรู้สึกหัวโตเท่านั้นบางครั้งเธอรู้สึกว่าเธอและแม่ของเธอเป็นคนจากสองโลกที่แตกต่างกันและเธอไม่พบความถี่ในการสื่อสารที่เหมือนกันเลย นอกจากนี้เธอยังรู้ด้วยว่าแม่ของเธอมีจิตใจที่ดีงามเมื่อผู้มีอำนาจตัดสินใจของเธอคิดแผนใดๆแล้วไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของเธอได้ ดังนั้นเซียวชูหรานไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านี้เพียงแต่เตือนว่าถ้าอย่างนั้นคุณขึ้นเครื่องบินและคุณต้องบอกฉันก่อนที่เครื่องบินจะขึ้นเพื่อให้ฉันวางใจได้ หม่าหลานยิ้มและพูดว่าโอเคโอเคฉันเข้าใจไม่ต้องห่วงบอกลูกเขยที่ดีของฉันคุณต้องใส่ใจกับความปลอดภัยในการขับรถฉันจะวางสายก่อนหลังจากพูดแล้วหม่าหลานก็วางสายทันทีและจบวิดีโอ หลังจากแฮงเอาท์วิดีโอสิ้นสุดลง มาหลานก็ไปตรวจสอบแวดวงเพื่อนที่เธอเพิ่งโพสต์ทันที ซึ่งทำให้เธอโกรธอีกครั้งเช่นเดียวกับกลุ่มเพื่อนที่โพสต์บนเครื่องบินส่วนตัวครั้งที่แล้วไม่มีใครชอบเธอเลย มาหลานอดไม่ได้ที่จะดุและพูดพึมพำว่า คนกลุ่มนี้ไม่เห็นว่าคนอื่นทำได้ดีไปกว่าเขาเลย น่าเบื่อน่าเบื่อจริงๆขณะที่เขากำลังพูดอยู่จู่ๆก็มีใครบางคนในแวดวงเพื่อนเข้ามากดไลค์ เมื่อมาลานเห็นเธอแทบจะไม่โกรธเธอเลยเพราะคนที่ชอบมันคือเคียนฮงย่านอีกแล้ว มีเพื่อนในวีแชทมากมายไลค์ของเคียนฮงย่านมีค่าน้อยที่สุดในสายตาของมาแลน ในขณะที่หดหู่เคียนฮงย่านก็ส่งวิดีโอคอลและมาแลนก็ไม่สามารถช่วยได้แต่มีหัวโตในขณะนี้เธอยังต้องการวางสายโดยตรง อย่างไรก็ตามเธอคิดอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามการแสร้งทำเป็นไม่มีความสุขกับเรื่องนี้ในวันนี้ไม่ใช่เรื่องดี ดังนั้นจึงเหมือนกับใครก็ตามที่แสร้งทำเป็น ดังนั้นเขาจึงกดปุ่มคำตอบมองไปที่เคียนฮงย่านที่ปลายอีกด้านหนึ่งของวิดีโอและยิ้มเยาะและพูดว่า โอ้หงหยานคุณกำลังทำอะไรอยู่ เคียนฮงย่านรีบพูดว่า พี่สาวหลานฉันเพิ่งตื่น ฉันไม่เห็นโมเมนต์ของคุณที่บอกว่าคุณกำลังจะกลับจีนเหรอ ดังนั้นฉันจะส่งวิดีโอทักทายให้คุณ หมาหลานถามด้วยความประหลาดใจ ใกล้ค่ำแล้วเพิ่งตื่นหรือ เคียนฮงย่านรีบพูด ไอย่า sister แลนคุณเป็นคนสูงศักดิ์ที่ลืมสิ่งต่างๆมากมายจริงๆ คุณลืมไปว่าเรามีอาการเจ็ตแล็กที่นี่ยังเช้าอยู่ มาหลานตระหนักได้ทันทีพยักหน้าและพึมพำ ฉันจะลืมเรื่องนี้ไปได้อย่างไร ไม่น่าแปลกใจเลยที่ไม่มีใครในแวดวงเพื่อนยกนิ้วให้ ทุกคนคงกำลังหลับอยู่ เคียนฮงย่านพูดด้วยรอยยิ้มที่ประจบสอพลอ พี่สาวแลนเมื่อไหร่ที่คุณบิน คุณจะมาถึงจินลิ่งเมื่อไหร่ มาหลานกล่าวอย่างภาคภูมิใจ เครื่องจะออกในอีกประมาณ1 ชั่วโมง แต่ฉันจะไม่กลับไปที่จินหลิง เคียนฮงย่านไม่สามารถซ่อนความผิดหวังของเธอและถามเธอว่า คุณจะไปไหนถ้าคุณไม่กลับไปที่จินลิ่ง มาหลานกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า ตั๋วเครื่องบินที่เย่เฉินจองให้ฉันนั้นเป็นเที่ยวบินชั้นหนึ่งไปยังเกาะฮ่องกง และฉันก็แวะพักบนเกาะฮ่องกง 2-3 วัน พี่สาวที่ชวนฉันไปเกาะฮ่องกงเธออยู่ที่ถนนชิกุล การอยู่ในวิลล่า 2-3 วัน 2-3 วันถือเป็นการต้อนรับที่ดีจริงๆ เคียนฮงย่านพูดอย่างอิจฉา โอ้พระเจ้าพี่หลาน ต้องเป็นคุณ ทุกคนรู้จักทุกคน คุณเป็นพี่สาวที่ดีอย่างที่คุณพูดในแวดวงเพื่อนของคุณว่าเพื่อนที่มีเครื่องบินส่วนตัวใช่ไหม ใช่หมาหลานถูกเคี่ยนฮงย่านเข้าปากและอารมณ์ของเขาก็กลายเป็นมากในทันทีและเขาพูดด้วยรอยยิ้ม พวกเขาน่าทึ่งจริงๆพวกเขามีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ฉันได้ยินมาว่าพวกเขาแตกต่างจากราชาเครื่องดื่มในประเทศของเรายังคงเป็นญาติห่างๆพูดแล้วหมาล่าก็พอใจแล้วอดไม่ได้ที่จะอวดนี่เพื่อนฉันรวยแค่ไหนเขาซื้อรถสามล้อในคราวเดียวแล้วบอกว่าจะให้หนึ่งต่อเมื่อถึงเวลามา